ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับสู่เพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้นำพันปลานะครับ มาส่งที่คลองโคนนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ปลานิลจิรดาที่ไม่หมันนะครับ อันนี้ อันนี้จะออกลูกได้นะครับ เหมาะสำหรับการเลี้ยงนะครับ เพื่อให้เขาออกลูกแล้วก็ให้ปลากระพงเป็นเหยื่อของปลากระพงนะครับ แอบนะครับ เอาลงแบบนี้ดีกว่าเนาะว่า
อย่างนี้ได้
ครับ
เทเลยเนาะ
เทได้เลยครับนี้สบายเลย บ่อนี้นะครับที่เพชรได้มาลงนะครับ บ่อใหญ่มากเลยทั้งหมดสามบ่อนะครับ วันนี้ ก็ลงไว้เพื่อให้ปลากระพงกินกันนะครับ ตักให้ดูอีกครั้งนะครับ จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ <laughs> วันนี้ผู้ช่วยไม่ได้มา ฝากไปด้วยแล้วกันท่านใดมีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลานะครับจิรดาที่ไม่หมันนะครับ เลี้ยงเป็นลูกเหยื่อให้กับปลากระพงนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ ลงได้ทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มนะครับ กับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้าครับ ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ